ครับว่าการกระทำตรงนี้ของสมาคมชาวธุรกิจสงเคราะห์เนี่ยนะครับเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าซึ่งจากการตรวจสอบทั้งหมดโดยโดยนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับการกระทำเขาเนี่ยเข้าเข้าความผิดกฎหมายทั้งกฎหมายของเกี่ยวเรื่องการชาวธุรกิจสงเคราะห์นะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการขายตรงการฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็การเลียนแบบเครื่องหมายของทางราชการรวมถึงการเป็นห้องอ้างยี่การเป็นซ่องโจรนะครับและโดยราชกิจจานุเบกษานะครับเป็นการตั้งโดยโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่เมื่อคุณไปจดทะเบียนโดยไม่ใช่ตรงนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่เรากล่าวเมื่อกี้นี้นะครับก็เท่ากับเป็นข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพด้วย
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงอะคะ เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราวนะครับเริ่มต้นเนี่ยจะมีการมีบุคคลคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจอยู่ในราชการ ก็ไปจดทะเบียนขึ้นมาเป็นสมาคมชาวธุรกิจสงเคราะห์ และวิธีการดำเนินการเนี่ยก็คือว่าหนึ่ง ให้มีการเปิดศูนย์นะครับศูนย์ละสองหมื่น เพื่อเพื่อเราศูนย์ละสองหมื่นเนี่ยก็พอเปิดศูนย์ปุ๊บก็เป็นตัวแทนในการหาสมาชิกมาสมัครชาวชาวการเปิดศูนย์ในในระบบของชาวธุรกิจสงเคราะห์เนี่ยไม่สามารถจะเปิดศูนย์ออกเป็นเครือข่ายได้นะครับซึ่งตัวนั้นเป็นการดำเนินการของของของการสร้างเครือข่ายซึ่งมันก็เข้าความผิดของพรบการขนส่ง ตรงนี้ก็เท่ากับลักษณะเป็นการฉ้อโกงประชาชนด้วยซึ่งณเวลานี้เนี่ยมีที่เราทราบได้ข้อมูลณเวลานี้มีผู้ไปเปิดศูนย์เนี่ยทั้งหมดนะประมาณ เจ็ดพัน ศูนย์แล้วนะครับก็คิดเป็นมูลค่าร้อยกว่าล้าน นะครับถ้าเราไม่ดำเนินการตรงนี้เนี่ยปล่อยให้สมาคมตรงนี้ดำเนินการต่อไปเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ เป็นชื่อของเขาเลยโดยตรงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เพราะในเมื่อคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมียศเนี่ยแล้วยศคุณไม่ได้ถูกถอดยศนะครับคุณต้องใช้ยศในในนี้ในการแสดงข้อความที่ถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ไอ้
เข้าไปในเว็บไซต์ของสมาคมชาวเป็นการกระทำผิดด้วยในฐานะตัวการนะครับเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้จะพ้นจากการ
แกไม่ค่อย แกไม่เหมือนคนอื่น